สบายดีท่านผู้ชมมื้อนี้พามาย่างแคมของปากเช ฟ้าเบื้องนั้นก็สิเป็นภูสะเหลาบ่รู้ว่าภูมะโรงตัวใดภูหลายหน่วย วิวงามมื้อนี้วิวงาม คนมาย่างออกกำลังกายหลาย ทางลุ่มก็สิเป็นขาย ขายของ เป็นบ่อนสาดบักหุ่ง เอาตุ๊กตา เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเขาเจ้าสัตว์บักหุ่งทางลุ่มหาได้ย่างพาเบิ่งเขาเจ้าสัตว์ลูกโป่งบ่บัดนี้อื้อหือดอกหนึ่ง ดอกสอง โอ้โหดอกสามโอ้โหดอกสามโอ้โหดอกสามโอ้โหโอ้โหโอ้โห สาวสวรรค์หั่นกะแล่มตัด
กินหยัง มีช็อกโกแลต ทุเรียนวานิลาสตรอเบอรี่มะพร้าวเผือกแล้วก็ใบเตย
เผือกมีปะ เอาเผือกให้เนี่ยคิดฮอดตอนยังน้อยเนาะ
อัน
กินกะแล่มตัดเวียงจันทน์เผือกวะนี่
เอาวานิลา
อันหนึ่งสิบพันกีบพี่น้องอยู่นครปากเช
เอาตัว
มาละแคมของ
ตัวตัวที่ได้มันช็อกโกแลตบ่หรือตัวอย่างช็อกโกแลตที่ร้านเหรอแม่น
ซิมเบิ่ง
มันแข็งไปจะกินได้ อืมแซ่บ
คิดฮอดตอนยังน้อยเลยกินกันแล้ว
กินเถอะ
มาฟังเพิ่นต่อยพิณม่วนๆ ตู้บริจาคคนพิการสายตา คนเราบุญหลายเด้อมื้อนี้ ขายเครื่องก็หลาย ขนมเป็นตาแซ่บเว้ย
ขายอะไรนะ คนหา ไม่ขายแบบมินิอืมกูอยากไปพี่น้อง
เอาวะ กะแลมแล้ว โอเค ทางนี้แสนห้า แสนแปด โอ้อยู่นี่ก็กะแลมตัดเล็กน้อยกินหลาย ข้อยก็กินอันหนึ่ง เออคนหลาย อืมตาแซ่บ โซนนี้มันสิเป็นบ่อน นั่งกินกับข้าวหรือว่ากับแกล้ม อาหารต่างๆนะ จะมีพวกซองทางหน้า ตอนนี้เพิ่นยังบ่เล่นเปิดเพลงเอา
เสียงหมดเลย
มาบอก งามเลย
อันนี้ก็ไม่มีเงินมามาตื่มแล้วก็ทุเรียน
แพ็คแพ็คละครึ่งโลตินี่นะก่อนบ่ครึ่งโล
หาจะครึ่งหกขีด
เคยเอาแพ็คไหมคะ เอามาจากไหนไม่อีก ทุเรียน
นางว่าเหมาเหมาสมใจเลย
ทุเรียน
ห้านนี้ขายถูกเด้อห้านนี้ แพ็คละแสนซาว
จะเอาโลนะแพ็ค
ตัวนี้แพ็คห้าสิบกีบ
เราที่ โลหนึ่งถ้ามาแบบกิโลกิโลเหนือมี
ก็เป็นก็เป็นกิโลนี่ค่ะ ก็เป็นแบบกิโลเลยค่ะ
พาเราจนค่ำพี่น้อง โอ้เป็นขี่รถขับดีนะ ชั่วโมงหนึ่งสี่สิบพันกีบเพิ่นว่า รถเด็กน้อยขี่อยู่แคมของ มาฮอดนี่ก็สิได้ลาท่านผู้ชมเมื่อแล้วค่ำแล้ว เตรียมตัวไปเวียกต่อ ขอขอบใจที่เขามารับชม ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องแอดจริงใจนำเด้อพี่น้องเด้อ